โยเธอกลับไปก่อนเถอะ
ทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ ทุกอย่างที่ฉันพูดคือความจริง
ยังไงก็ตามเธอกลับไปก่อนเถอะนะ
เขาไล่แล้วจะยืนบื้ออยู่ทำไม
นั่นซีรีส์ไปให้พ้นเลยนะ
พวกเธอไม่ต้องพูดแล้ว ยังไงก็กลับไปก่อนเถอะโย เดี๋ยวฉันโทรหา
ฉันไปก็ได้
ดูสิรีบวิ่งไปเชียวสงสัยจะอาย
นั่นสินั้นสิสมน้ำหน้ามันเนาะ
นี่สรุปว่าพวกเธอโกหกใช่ไหม ทำแบบนั้นไปทำไม ถ้าอยู่ทำอะไรให้พวกเธอไม่พอใจก็บอกฉันสิ จะไปว่าอะไรโยทำไม
องุ่นเธอก็รู้ว่าพวกฉันไม่ชอบคนแบบนั้น แล้วยังจะเอาเข้ากลุ่มมาอีก
นั่นสิพวกเราน่าไม่ชอบคนแบบนั้นหรอกนะ
คนที่พวกเธอว่าคือแบบไหน
ก็แบบนางโยไง ขอเตือนเธอไว้ดีกว่าว่าคุณแบบนั้นน่ารำคาญนะ
พวกเธอตัดสินคนอื่นจากภายนอกแบบนี้นี่แหละ มันนิสัยไม่ดีนะรู้ไหม แล้วยังจะมากีดกันฉันกับโยอีก ฉันไม่สนหรอกนะว่าเป็นเพื่อนกับพวกเธอมานานกว่าโยแค่ไหน ฉันจะเลือกคบเพื่อนที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณละกัน ออกไปได้แล้วฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกเธออีก
อะไรกันเห็นว่าสวยหรอกนะเลยยอมเป็นเพื่อนด้วย
นี่มิวพูดแบบนั้นจะดีหรอ ฉันว่าที่องุ่นพูดมันก็ถูกนะ
อย่ามาทำตัวเป็นนกสองหัวงั้นฉันจะไปแล้ว ที่แบบนี้มาทำตัวเป็นคนดีทีตอนฉันเสนอแผนล่ะ เห็นด้วยกับฉันไม่มีขัดเลยนะ
มิวเดี๋ยวก่อน ฉันต้องขอโทษด้วยนะองุ่น แล้วก็ฝากขอโทษโยด้วยนะ
เหนื่อยจริงๆเลย ทำไมต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วยนะ ฉันนึกว่ามิวกับกี้จะเป็นคนดีซะอีก อุตส่าห์คบเป็นเพื่อนมาตั้งนาน ฉันคงต้องคุยกับโยแล้วล่ะ หวังว่าโยจะไม่เข้าใจฉันผิดไปนะ ฮะเป็นห่วงจังเลย โทรไปเลยดีกว่า
นี่มันแย่จังเลย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้วองุ่นจะเชื่อที่ฉันพูดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเธอเชื่อสองคนนั้นขึ้นมา ฉันจะพูดยังไงดีนะ
ฮัลโหลโยไปหาได้ไหม
องุ่นเหรอได้สิ
โอเค ฉันจะรีบไปนะ
แบบนี้หมายความว่าองุ่นไม่ได้เชื่อสองคนนั้นหรือเปล่านะ
ฉันขอโทษนะ ที่ไล่เธอกลับก่อน ฉันแค่อยากจะเคลียร์
แล้วเธอเชื่อที่สองคนนั้นพูดหรือเปล่า
ฉันเลิกเป็นเพื่อนกับสองคนนั้นไปแล้วนะ
เป็นเพราะฉันหรือเปล่าขอโทษนะ
ไม่ได้เป็นเพราะเธอหรอก เพราะตัวสองคนนั้นต่างหาก เพราะนั้นน่ะทำตัวไม่ดีเองแถมยังใส่ร้าย
แล้วเธอรู้ได้ยังไง
ก็เพราะพวกนั้นเก็บอาการไม่อยู่ถึงฉันจับได้ยังไงล่ะ ยังไงก็ตามฉันขอโทษเธอด้วยนะโย
มันไม่ใช่ความผิดเธอหรอก ไม่ต้องขอโทษนะ
ขอบคุณที่เข้าใจนะ เอางี้เราไปเที่ยวกันเถอะ แค่ฉันกับเธอ
ได้สิที่ไหนหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป